คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
รวบรวมคาถาป้องกันสุนัขกัด สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผู้เล่าไปรวบรวมคาถาเกี่ยวกับการป้องกันสุนัขดุป้องกันสุนัขกัด มาเล่าสู่กันฟัง
เชื่อว่าป้องกันตัวเราและลูกหลานของเราได้
อย่าลืมตั้งนะโมสามจบกันด้วยนะครับคาถาใส่กระแจหมา นุโมหางับ พุทธปิดหู ธรรมะปิดตา สังฆปิดปาก คณะปิดใจ อากังขา กังขา คัง คาขาคะ ท่านว่ามนต์บทนี้ป้องกันหมาเห่าหรือกัด ให้เสกสามจบหรือเจ็ดจบ ก่อนลงจากเรือนพอถึงพื้นดินกลั้นหายใจแล้วกระทืบตีนสามครั้ง เชื่อว่าหมาไม่มีเห่าไม่มีกัด ครูบาอาจารย์ท่านว่าจงเรียนไว้เพื่อป้องกันตนเอง อย่าได้คิดเอาเปรียบ หรือเบียดบังผู้อื่นเป็นเด็ดขาด ท่านว่าคาถาป้องกันหมากัด คะคุงตุภา ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่ามีสองวิธีใช้ วิธีแรกก็คือให้เสกสามจบหรือเจ็ดจบ ใช้ปลุกเสกน้ำแล้วลูบหน้าแข้งสามจบหรือเจ็ดจบเพื่อป้องกันหมากัด อันนี้เสกคาถาใส่ขาตัวเองนะ ปลุกเสกน้ำแล้วก็ไปลูบขาทั้งสองข้าง เชื่อว่าหมาจะไม่กล้ากัด
หรือให้กับลูกกับหลานเพื่อเป็นการป้องกันเหตุไว้ก่อนล่วงหน้า
อีกวิธีหนึ่งท่านว่าให้สักคาถานี้สี่ตัว ลงหน้าแข้งของตัวเอง หมาดุตัวไหนก็ไม่กล้ากัด หรือถึงกล้ากัดแต่ก็กัดไม่เข้า ยกครูวันอังคารขันห้าดอกไม้ขาว เงินหนึ่งสลึงข้าวสารหนึ่งถ้วย เชื่อว่าทำแล้วหมาจะไม่กล้ากัด คาถาป้องกันหมากัดอีกบท นะโมพุทธายะ นะมะอะอุ อิสวาสุ อุอะมะ คาถานี้ท่านว่าเมื่อพบสุนัขดุให้เสกคาถา และประจันหน้ากับมัน ด้วยท่าทีที่น่าเกรงขามเชื่อว่ามันจะหลีกเลี่ยงหลบเร้นไปจากเรา คาถากันหมา อิมาอากิ ท่านว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาหัวใจสุนัข ใช้ป้องกันตัวเวลาเจอกับสุนัขดุหรือฝูงหมาจร เชื่อว่าท่องแล้วหมาจะไม่กัดและก็จะไม่เห่า ท่านว่าแบบนั้น คาถาทั้งหมดที่ผู้เล่านำมานั้นมีแฟนคลับสอบถามมา ต้องการจะให้รวบรวมเป็นคลิปเดียว ผู้เล่าก็เลยจัดให้ ในสมัยก่อนคุณยายของผู้เรานั้นท่านก็มีคาถาเป่าปากแผล แผลที่โดนสุนัขกัดนะครับ พอเป่าแล้วถ้าแผลตรงนั้นเริ่มตกสะเก็ด สุนัขตัวที่กัดนั้นก็จะตายลง คือตายด้วยสาเหตุต่างๆนานานะ อาจจะโดนรถชนหรือก็ นอนตายไปเฉยๆพูดง่ายๆว่าถ้าใช้วิชานั้นเป่าปากแผลแล้วหมาตัวนั้นก็จะตายลงด้วยเหตุผลต่างๆนะ คือ จะไม่รอดอันนั้นก็ถือว่า เป็นบาปเป็นกรรมได้ คุณยายของผู้เล่านั้นก็เลยไม่ได้สอนให้ และตำราเล่มนั้นก็อยู่ไหนแล้วก็ไม่ทราบ ในโบราณอดีตแต่ก่อนนั้น หากชาวบ้านโดน สุนัขบ้ากัด บ้าไม่บ้าก็ไม่รู้ละบางทีโดนหมาบ้ากัดจริงๆยุคก่อนๆที่จะมีวัคซีนป้องกันสุนัขบ้านั้นเขาก็จะรักษากันด้วยวิธีโบราณก็คือสมุนไพรและก็เวทมนต์อาถรรพ์ ตัวนั้นนะครับแล้วก็ กฎข้อห้ามของเขาก็จะเป็นการว่าห้ามกินหอยหอยจูบบ้านเราเนี่ยแล้วก็ห้ามกินกุ้งฝอย สมัยนั้นนะครับ ตัวบทคาถาและก็ตำราวิธีการรักษานั้นพวกเราจะไม่ได้เนื่องจากว่าพวกเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจในวิธีปฏิบัติณตอนนั้น แต่เชื่อว่าและก็เคยเห็นกับตามาแล้วว่าหมอท่านนั้นน่ะ รักษาคนถูกสุนัขบ้ากัดน่ะหายเป็นปกติมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เคยมีอาการที่เป็นลักษณะแบบว่า ถึงขั้นแบบหอนแล้วก็มีนะ เขาก็เอาไปรักษา ก็หายก็มีนะครับอันนี้อันนี้เรื่องราวมันเก่ามากแล้วแล้วก็ไม่แน่ใจว่าลูกหลานของครูบาอาจารย์นั้นเขาสืบตำราเอาไว้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะยุคก่อน สมัยก่อนที่จะมีวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับ ก็คือรักษากันด้วยสมุนไพรแล้วก็เวทมนต์คาถานะครับอันนั้นเป็นเรื่องของยุคเก่าเนาะยุคนี้ก็สบายหน่อยตอนแรกก็ ฉีดรอบสะดือ สี่สิบสี่ เข็มก็โอ้โหทรมานอยู่เหมือนกันนะครับ สมัยนี้ได้ยินว่าลดลงแล้วเหลืออยู่ สามสี่ เข็ม อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะดวกในเทคโนโลยีสมัยนี้นะ ผู้เล่านำมาฝากกันประมาณนี้สำหรับท่านที่สนใจสำหรับท่านที่ไม่สนใจเราก็ไม่ว่ากันนะสำหรับขาเกลียนทั้งหลายที่ชอบแขวะมาก็เบาๆกันนิดนึงนะครับฟังกันหน่อยเนาะเวลาอธิบายนะจะได้ไม่เข้าใจผิดกัน ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมรับฟังและก็ให้กำลังใจกันเสมอมา ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ